สวัสดีค่ะ วันนี้น้องลูกตาลจะไปโรงเรียนนะคะ หนูมาเอาตังค์กับแม่ค่ะ20 บาท
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาสิอันนี้อะไร
10 บาท10 บาทหนูฝากครูหวานนะคะ
20 บาทซื้อขนมกับน้ำที่โรงเรียนนะลูกเนาะเขามีขายเนาะเก็บดีๆเก็บใส่กระเป๋า
ขนมค่ะ
นี่ดีๆลูก
ตรงนี้มันจะหล่นหายเวลาวิ่ง
อ๋อเวลาวิ่ง
หนูเคยใส่กับถุงเสื้อนี้แล้วหนูวิ่งหายตลอดเลยตอนหนูป.2อ่ะ
แต่ตอนอยู่ป.2มันวิ่งหายตลอดเลย ถักเปียให้เขาบ่ตุง แต่ว่าเป็นอย่างพี่น้อง สวยอยู่คือเก่า
หนูไปโรงเรียนก่อนนะคะเบ้
ถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วจ้ามื้อเนี่ยมื้อนี้มี เอากล่องสีเอาไปเบิดแล้วที่ลูกกล่องสีเอาอะไรให้เรียบร้อยหรือยังของหนูเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้ได้กระเป๋าสีชมพูจ้า
พอแล้ว หนูว่าจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำด้วยอ่ะ
สัปดาห์นี้
แต่ไม่เป็นไรใช้นี้ไปก่อน
เอา หนูไปเอาน้ำก่อนลูกไปเอาขวดน้ำเร็วลืม ในตู้เย็นเลยแม่ลืมเอาน้ำใส่กระเป๋าให้หนูด้วย
แช่ไว้ให้
จ้ะ
เผื่อหนูไปโรงเรียน
เอาไปหนึ่งขวด เอามาให้เดี๋ยวแม่ใส่กระเป๋าให้ อึ๊บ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 
หนูใส่เป็นดู
แล้วมันใส่ไม่ถูกอ้าว ไป ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วค่ะพี่เต้ยไปโรงเรียนลูกปะ ไหนเสื้อแขนยาวอยู่ไหน เอาทำไมไม่ใส่กางเกงนักเรียน อ๋อ
สวัสดีครับ
ไปโรงเรียนลูก ไปลูกตาลคันนู้นลูก คันของหนูคันนู้น
หนูปั่นจักรยานไปนะคะ
อ๋อหนูปั่นจักรยานไป ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เขาปั่นจักรยานไปจ้า
แป๊บนึงฉัน
แต่เดี๋ยวไม่ทันแล้วลูก สายแล้ว เอาขวดออกวางไว้ก็ลูก
หนูขี่ไปออกข้างหน้าพ่อ
ไปรอจ้าไปรอพี่เตยตรงนู้นเลยนี่ไปฝั่งนี้ลูกลูกตาล จ้าตรงนั้นเลยลูก ไปแล้วค่ะพี่น้อง ตาลูกตาลไปโรงเรียนแล้ว กับพี่เต้ย เหลือพี่มิวพี่มิวต้องไปทำงานตอนเช้า เข้างาน8 โมงเช้าจ้าเหลือพี่มิว <laughs> นั่นแหละค่ะสองพี่น้อง <laughs> ทั้งหมาทั้งคนเรียนน้ำก้นกัน นี่เด้อค่ะโรงเรียนน้องลูกตาล ตรงนี้จ้ะ ตรงมองอันนี้ค่ะ นี่ค่ะขาวๆเนี่ยจ้ะนี่โรงเรียนน้องลูกตาลจ้า นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ปั่นจักรยานเข้าอุโมงค์ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าโรงเรียนจ้ะ นู่นล้อรถออกไปแล้วไปแล้วค่ะ <laughs> สองสีพี่น้อง นี่เด้อค่ะโรงเรียนน้องลูกตาล ตรงนี้จ้ะ ตรงมองอันนี้ค่ะ นี่ค่ะขาวๆเนี่ยจ้ะนี่โรงเรียนน้องลูกตาลจ้า นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ปั่นจักรยานเข้าอุโมงค์ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าโรงเรียนจ้ะ นู่นล้อรถออกไปแล้วไปแล้วค่ะ <laughs> สองสีพี่น้อง โรงเรียนบ่ไกลจ้าก็เลยอนุญาตให้ปั่นจักรยานไปได้แต่ว่า ต้องมีพี่ชายไปนำ ก็คือน้องเต้ยต้องมีน้องเต้ยไปส่งค่อยๆปั่นไปค่ะ เพราะว่า น้องยัง ย่านน้องข้ามถนนข้ามหยังบ่ทันเด่น นั่นเนาะพี่น้อง ก็เลยต้องให้พี่เต้ย ไปด้วยเวลาปั่นจักรยาน เข้าในหมู่บ้านอะ เหลือพี่มิวค่ะบัดเดี๋ยวเหลือพี่มิวไปเฮ็ดงาน สิไปเฮ็ดงานแล้วจ้าเหลือผู้เดียว น้องๆไปโรงเรียนมาแล้วสวัสดีครับก็ลูก
สวัสดีครับ
จะไปเฮ็ดงานมาเนี่ย เลิกงานจักโมงลูก
4 โมง 5 โมงครับ
4 โมง 5 โมงครับ วันนี้รถพ่อเด้เหลืออันใดแน่ที่ต้องเปลี่ยน หรือเปลี่ยนหมดแล้ว
เรื่อง หมองเปิดประตูอะ
เดี๋ยวน้องมิวโทรมาบอกแม่นำเด้อ
ครับ
แต่ว่าอัน ผ้าเบรกอีหยังเปลี่ยนหมดแล้วแม่นบ่ ไผเปลี่ยนน้องมิวบ่ น้องมิวเปลี่ยนให้เบิดแล้วจ้ะรถ <coughs> ของพ่อคำมอสเพิ่น เปลี่ยนหมดแล้วเหลือแต่อัน ตัวเปิดปิดประตูด้านในซื่อๆจ้ะเดี๋ยวจะให้น้องมิวเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้วันหยุดเพิ่นเขาบ่ได้เข้าไปร้านเนาะพี่น้อง เราบ่กินข้าวเช้า โอ้ยจ่อยเอ้ย
บ่ทันหรอกไปละ
สายแล้วเด้อหันละ แล้วคือว่าปิดประตูห้องอะนะ ถ้าที่แม่ปิดเองหรอไป
ครับ
เอาน้ำใส่ห้องน้ำเลยมันบ่ ไปลูกไปไปเฮ็ดงานมาเนี่ยไปมันสายไป ให้แน่พี่น้องงานบ่อยู่ไกลบ้าน งานบ่ไกลบ้านเขาก็ ไปเวลานี้ได้จ้ะ ไปแล้วพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่จ้า ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง FC ลาไป FC บ้านฮักทุกๆบ้าน ทั่วโลกค่ะ FC ของศิลปินทุกๆท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะค่ะ FC พ่อคำมอสเพชรบ้านแพงแล้วก็ขอบคุณผู้ที่เปิดโอกาส มอบโอกาสให้กับครอบครัวคำมอดค่ะขอบคุณบอสโจซอโนด ยาสุภาพและก็ปาอำนาจค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องต้าวลูกตาล channel นำเด้อพี่น้อง สนับสนุนกันโดยการบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้าพบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ